เข้าสู่หน้าฝนหรือพายุเข้าดูแลแล้วช่วงหน้าฝนจะดูแลกันยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับตอแตที่นิสสัน Emperor นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้พารักษาการผู้จัดการศูนย์บริการมาตรฐานนิสสัน
ค่ะ
Emperor พี่ปุกลุกมาด้วยนะคะ ตอนนี้คือฝนตกหนักมาก
ใช่
ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนหรือแบบพายุเข้า วันนี้เราก็เลยจะพามาดูแลแล้วช่วงหน้าฝนจะดูแลกันยังไง วันนี้ก็เลยต้องขอพาผู้เชี่ยวชาญมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าดูแลรถหน้าฝนเนี่ยต้องทำอะไรบ้างค่ะ
อ่า อันดับแรกนะคะหนึ่งก็คือยางไปปัดน้ำฝนนะคะยางในปัดน้ำฝนเนี่ยเราต้องดูว่าอยู่ในสภาพที่ใช้การได้หรือไม่มีรอยฉีกขาดหรือเปล่าถ้ามีรอยฉีกขาดแนะนำนะคะให้เปลี่ยนเพราะว่าเวลาปัดที่กระจกอะไรเงี้ยค่ะมันจะปัดไม่เกลี้ยงแล้วจะให้เป็นรอย
ก็คือแบบเวลาปัดแล้วน้ำมันจะไปไม่หมดด้วย
ใช่ ใช่น้ำมันจะไปไม่หมดใช่
แล้วเผลอๆแบบทำให้กระจกเราเป็นรอย
อ่า สองนะคะน้ำฉีดกระจกก็ง่ายๆว่าลูกค้าเปิดฝากระโปรงมาปุ๊บมันจะมีกระบอกน้ำฉีดกระจกนะคะลูกค้าก็เช็คระดับน้ำว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าลูกค้าน้ำหมดหรือลูกค้าจะฉีดทำความสะอาดกระจกหน้ารถอย่างเงี้ยไม่มีอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ตัว ระบบน้ำฉีดกระจกเนี้ยเสียหายได้ก็คือลูกค้าหมั่นตัวดูนิดนึงเพราะช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยลูกค้าจะทำความสะอาดตัวเนี้ยบ่อยที่สุดอ่า
เพราะเราต้องใช้เนาะเผื่อบางทีเจอสิ่งสกปรกอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่าใช่ ใช่เจอสิ่งสกปรกอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็สำคัญค่ะ สามนะคะก็คือระบบพวกระบบเบรกเวลาขับไปเหยียบเบรกอะไรเงี้ยลูกค้าก็หมั่นตรวจดูหน่อยว่าผ้าเบรกหน้าหมดไหมระบบเบรกใช้การได้ปกติไหมเพราะช่วงนี้ถนนลื่น
ใช่
อาจจะเกิดการเบรกแล้วจะไม่อยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ตรวจเบรกนิดนึงช่วงหน้าฝน
ไม่อยู่
4นะคะก็จะเป็นสภาพยางทั้ง4ล้ออันนี้ก็สำคัญถ้ายางอยู่ในสภาพพร้อมใช้ก็โอเคต้องดูปียางอ่ะอยู่ในเกณฑ์โอเคไหมแต่ถ้าแนะนำอ่ะก็คือ3ปีหรือ50,000โลระยะใดถึงก่อนแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่ายางมันก็อยู่สภาพการใช้ของลูกค้าด้วยว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไหมอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ
ถ้าโลเลยนี่คืออาจจะเบรกไม่อยู่เวลาที่แบบถนนเปี่ยกเนาะไม่มีอะไรยึดเกาะถนนอะไรอ่ย่างเงี้ย
ใช่ใช ใช่ ใช ระบบไฟส่องสว่างทั้งหมดเลยทั้งในตัวรถหน้ารถหลังรถนะคะก็หมั่นเช็คเปิดดู ให้ระบบทั้งหมดเลยว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ไหมอ่ะสมมุติว่าลูกค้าขับไปเงี้ยไฟข้างหลังพวกระบบเบรกอะไรเงี้ยมันใช้การไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คนข้างหลังมองไม่เห็น
คือไม่รู้เลยว่าเราเบรก่นะคะ
ใช ใช่
บางทีแบบตกหนักๆมืดฟ้ามัว่ดินมองไม่เห็นเลยเห็นแค่ไฟอะถ้าไม่มีไฟนี่คือจบเลยนะคะ
ใช ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็เป็นสิ่งที่เราควรเช็คช่วงหน้าฝน
ใช่ ใช
แต่ถ้าไม่มั่นใจตรวจเช็คเองก็กลัวไม่แน่นอนอะไรเงี้ยอยากจะมาใช้บริการที่เราต้อง
่ ใช่ ใช่
ติดต่อยังไงได้บ้างคะพี่ปุกลุก
อ่ะก็ add Line add นะคะของ Emperor Auto ได้เลยนะคะใช่ใช
สำรองคิวผ่านและ add ได้เลยเนาะคุยได้ทุกเรื่องเลยนะเพราะไลน์
่ ใช
add ของเราเนี่ยจบครบในแชทเดียว
่ ใช่ค่ะ
หรือก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 063-209-0995 ก่อนจะจากกันนะคะ ก็อยากให้พี่ปุกลุกเนี่ยฝากอะไรถึงลูกค้าที่อยากเข้าใช้บริการที่
ค่ะ
Nissan Emperor ค่ะ
ก็ลูกค้ามาที่นี่นะคะหมดห่วงเลยค่ะเราจะดูแลลูกค้าเหมือนลูกค้าเป็นคนสำคัญของเราเลยค่ะ
สาวสวยของเรามาแนะนำการดูแลรถช่วงหน้าฝนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปุกลุกมากๆนะคะที่มาให้ความรู้เราในวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
วันนี้ต๊อกแต๊กก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย